ขออนุญาตพบกันหลังเกม ค่ำคืน ที่ผ่านมานี่นะครับ <laughs> เด็กหงส์วันนี้ ชื่นมื่นนะ <laughs> ชื่นมื่นทั้งวันไปไหนก็นะ <laughs> คือ แม่มันเดือนนี้มัน อะไรก็ไม่รู้นะ ไม่ใช่เดือนนี้หรอกตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาเลยผลงานของเราเนี่ย มันกระท่อนกระแท่นนะครับ ถึงขนาด วันนี้ <laughs> เราต้อง ออกมา รวมพลังให้กำลังใจนะ ทั้งทีมงานสตาฟโค้ชนะต้อง save JK แล้วนะนักเตะที่ บาดเจ็บแล้วก็ฟอร์มตกกันโอ้นะ แต่ แมตช์เมื่อคืน ที่ผ่านมาเนี่ย เปิดบ้าน เอาชนะ อาแอคอัมสเตอร์ดัมนะครับ หรือเรารู้เรียกกันอาแจกอัมสเตอร์ดัมอาแอคเขาอ่านตัวเองเรียกตัวเองว่าอาแอคก็โอเคนะ2-1 <laughs> มันช่างหวุดหวิดเสียเหลือเกิน นะครับ แต่แมตช์นี้นี่มีจุดดีอยู่อย่างหนึ่งคือ เรา ทำประตูออกนำได้ซึ่งมีไม่กี่แมตช์นะ <laughs> เพิ่งเปิดฤดูกาลมา 6-7 แมตช์เนี่ย รวมแมตช์เมื่อคืนนี้แมตช์ที่8นะ ทั้งพรีเมียร์ลีกแล้วก็แชมเปี้ยนลีกเนี่ย เป็นไม่กี่นัดอะที่ เราทำประตูยิงประตูขึ้นนำก่อนแล้วก็โดยโมเมดซาร่านะ โมนี่ก็ ช่วงหลังนี่ก็ห่างหายนะ <laughs> เหมือนว่าจะถอยมาให้ ดาร์วินนูนเยสนะแต่ว่ามันก็ไม่เข้า มันก็ไปยังไม่ใช่อย่างที่คิดนะครับ ลองโอ้ช่วงนี้ เป็นช่วงที่ทาง สหราชอาณาจักรนะครับอังกฤษเขามีพระราชพิธีนะครับ เนื่องจาก สมเด็จพระบรมราชินีนาถอลิซาเบธที่2ท่าน สวรรคตนะครับแล้วก็มีงานพระราชพิธี นั่นหมายความว่าโปรแกรม ฟุตบอลในเกาะอังกฤษนะครับก็ ถูกเลื่อนไป พรีเมียร์ลีกเนี่ยนะเลื่อนเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย ทุกนัดนะครับก็ไม่มีเตะนะครับ คราวนี้ ก็จะมีพอมาโปรแกรม เมื่อคืนนี้ แชมเปี้ยนลีกเนี่ยเนื่องจากมันเป็นโปรแกรมซึ่งเป็นของยุโรปนะครับ ก็ เหมือน คู่ไหนที่พอจะ ดำเนินการแข่งขันได้นะครับจัดการแข่งขันได้ โดยไม่กระทบงานพระราชพิธีเขาก็ดำเนินการนะครับโอเคเมื่อคืนนี้ก็ลิเวอร์พูลก็ ในเกาะอังกฤษก็มีลิเวอร์พูลนี่แหละนะครับที่ได้ลงเตะนะครับ ผลก็อย่างที่เห็น <laughs> ส่วน คู่อื่นๆนะที่ อะไรอย่าง ทีมใหญ่ที่ไปเล่นแชมเปี้ยนลีกด้วยกันนะที่ลอนดอนนะ เชลซีอาร์เซนอลอย่างนี้นะครับเขาก็เลื่อนนะครับเพราะว่ามัน เป็นพื้นที่ที่ จัดงานพระราชพิธีนะครับ โอเค ส่วน โปรแกรม ในคืนวันนี้ก็มีอีกนะ คืนนี้มันยังมีอีกหลายคู่นะครับ คู่ ใหญ่ก็จะมีแมนเชสเตอร์ซิตี้แหละเจอกับ โบรุสเซียดอร์ทมุนด์มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะดอร์ทมุนด์นะครับโอซิตี้ช่วงหลังนี่ <laughs> เชื่อขนมกินได้แต่แล้วก็แอบ <laughs> แช่งไว้ <laughs> นะครับ ส่วน คู่ที่น่าสนใจก็เอาละในกลุ่มเดียวกันกับลิเวอร์พูลน่ะ คู่ นาโปลีกับ แรนเจอร์กับกลาสโกว์แรนเจอร์กับนาโปลีนะครับในนี้ทราบว่ายังเตะอยู่นะครับคืนนี้ก็เอ้าดูว่าผลซึ่งมันมีผลนะมันมีผลในกลุ่มเนี่ยวันนี้เราก็ เตะมา2นัดใช่ไหมครับ ได้มา1เสียไป1 <laughs> มันก็ อาจจะงูกินหางนะในกลุ่มนี้มันไปไปมามามันไอที่ว่าจะนอนมามันก็อาจจะไม่ใช่ซะแล้วนะครับก็ต้องเอาใจช่วย นะครับมองดูแล้วเนี่ย สถานการณ์วันนี้ยัง มีหวังเนี่ยฟุตบอลมันดีอย่างนี้ <laughs> เล่นโดยเฉพาะพวกเล่นแบ่งกลุ่มนะ ก็มีหวังมีแมตช์ได้แก้ตัวนะทีมเหย้าทีมเยือนถูกไหมครับ ส่วน พรีเมียร์ลีกเนี่ย โอ้โห ยาวเลื่อนยาวเลยนะครับ ดูโปรแกรมของลิเวอร์พูลเนี่ยนัดถัดไปหลังจากนี้พรีเมียร์เนี่ย นู่นน่ะเดือนหน้า1ตุลาคมนะครับ1ตุลาคม ยาวเลยนะครับ แล้วก็อาจจะมีแมตช์หลังจากนั้นก็จะมี ในสัปดาห์เดียวกันนั้นก็จะมีแชมเปี้ยนลีก มาเตะนัด ที่3ใช่ไหมครับในรอบแบ่งกลุ่มนี่แหละนะครับก็ เป็นโอกาสดีแหละนะครับที่ ทีม จะได้มา ตั้งสติทบทวนนะครับจัด ทัพกันใหม่เหมือนเริ่มต้นใหม่เลยอ่ะ <laughs> มัน reset กันใหม่เลยนะครับช่วงนี้เราต้อง save JK เยอะๆใครจะไปนึกว่าเราจะมาอยู่จุดนี้นะ <laughs> ก่อนเปิดฤดูกาลอาจจะเราคว้า Community Shield ใช่ไหมโอ้โหชนะ แชมป์เก่าอ่ะชนะแชมป์เก่าแมนเชสเตอร์ซิตี้อ่ะใครจะไปนึก <laughs> ได้ชูถาดแล้ว ก็หลังจากนั้นก็ อย่างที่เห็นนะครับเดิมเราจะ save เพื่อนอ่ะ save เพื่อน <laughs> ตอนนี้ต้องมา save ตัวเองแล้วนะเด็กหงส์ นะครับต้องส่งใจจริงๆจังๆนะครับไปเชียร์แล้วก็ให้กำลังใจนะครับ ทีมงานสตาฟโค้ชนักเตะทุกคนคือเขาก็ เต็มที่แหละหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ว่าเราก็เชียร์เขาแหละนะในฐานะกองเชียร์เราก็ support อ่ะ <laughs> ทีมรักใช่ไหมครับยังไงก็ต้อง support กันนะครับ ส่งกำลังใจนะครับ มันมีประเด็นนิดนึงเรื่องเมื่อคืนนี้มันมี ประตูสุดท้ายซึ่งสำคัญมากนะครับประตูสุดท้าย <laughs> เราทำให้เรา เฉือนเอาชนะ อาแอ็กซ์อัมสเตอร์ดัมได้นะครับเมื่อคืนนี้โอ้โหสุดหวิดมากนาทีที่88 89นะครับ มันลูก มันต้อง ดู VAR ย้อนหลังอ่ะภาพ ดูวิดีโอย้อนหลังอ่ะใช่ไหมครับต้องอาศัย VAR น่ะ ผมไปค้นมาแล้ววันนี้ VAR มันย่อมาจากคำว่า Video Assistant Referee นะครับ วิดีโอที่เป็นผู้ช่วยผู้ตัดสินเนี่ยด้วยวิดีโอนะครับเพราะว่าลำพังตามนุษย์เราเนี่ยบางทีมันไม่ทันอ่ะมันไม่จะใช้หลายคนก็ตาม บางจังหวะมันไม่ทัน นะครับเมื่อคืนเราก็ได้ VAR มาช่วยชีวิต ข้ามเส้นไปแล้วนะครับ <laughs> เราถึงได้ประตูถ้าไม่มีมันก็ยังคาบลูกคาบดอกถูกไหมครับบัดวุดวิดวุดวิด นะครับก็เมื่อคืนนี้เรา ได้ประตูในช่วงท้ายเกม ชนะ อาแอ็กซ์อัมสเตอร์ดัมได้นะครับ เก็บ3คะแนนด้วย VAR <laughs> นี่เทคโนโลยีทุกวันนี้มันก้าวไกลนะครับมันโอ้โหเราตัวนี้ดูการถ่ายทอดสดนี้ก็ภาพก็สวยงามมุม แปลกๆนะครับมุมที่ไม่คาดว่าจะได้เห็นนะ แล้วความคมชัดนี่ต้องเรียกว่าระดับ HD อ่ะ Super HD อ่ะ 4K อ่ะ <laughs> ใช่ไหมครับ โอ้ แล้วก็เสียงบรรยากาศในสนามมัน ดีกว่าสมัยก่อนเราเยอะเราดูบอลสมัยก่อนเราก็ดูภาพไกลๆดูออกบ้างไม่ออกบ้างก็อาศัยอะไร อาศัยพิธี พิธีกรนักพากย์ใช่ไหมครับผู้บรรยายเกม บอกว่าอย่างนั้นอย่างนี้คนนั้นคนนี้หมายเลขนั้นหมายเลขนี้ <laughs> เราก็ฟังเขาใช่ไหมครับเพราะเขาอาจจะ แม่นกว่าเราข้อแรกก็เราก็ดูมันตัวเล็กไงแต่ทีวีสมัยก่อนมันก็จอไม่ใหญ่นะทีวีตามบ้านเราเต็มที่ก็20นิ้วถูกไหมครับบางทีดู14นิ้วด้วยซ้ำไปนะครับมันก็ไม่ชัดแถม 50-50 นี่ไม่มีภาพย้อนหลังให้ดูด้วยเพราะว่าเทคโนโลยีของการบันทึกภาพสมัยก่อนมันก็ไม่ได้ มีทันสมัยอย่างนี้นะครับฉับไวหรือดูตาเป็นสับปะรดอย่างทุกวันนี้เนี่ยต้องยอมรับนะครับ เทคโนโลยีทางการบันทึกภาพวิดีโอเนี่ยเปล่าก้าวหน้าไปไกลคมชัดนะครับ ในราคาที่ไม่แพงด้วยนะครับแล้วก็ นอกจากนั้น กล้องเนี่ย ยังก็เรียกว่าอะไร มีกล้องมีโดรนด้วยโอ้โหมันโดรนนี่มันบินได้ <laughs> โดรนแล้วก็สามารถแพนกล้องด้วยกล้องเขาเรียกว่าอะไรกล้อง บันทึกภาพแบบ360อ่ะ360องศาน่ะโอ้มันก็เรียกว่าเป็นลูกโลกอ่ะเป็น sphere เลยเออเป็น โห ความสามารถมันน่าทึ่งมากนะครับ ผมไม่ เรามนุษย์เรานี่ก็สุดยอดนะ จริงๆส่งให้ลูกกลิ้งนี้ โยนขึ้นไปบน อวกาศดวงจันทร์หรือไปที่ไหนสักแห่งแล้วก็ส่งสัญญาณภาพมานี่มันก็ นะน่าทึ่งนะครับ แล้วก็ เท่านั้นยังไม่พอทีวีแถวบ้านที่บ้านเราเนี่ยมัน จอมันใหญ่ขึ้นไง <laughs> แต่ก่อนมันก็จอ CRT เล็กๆ14 นิ้ว 20 นิ้วใช่ไหมครับเต็มที่ก็25 นิ้ว 29 นิ้วนะก็บ้านใครจะมีแบบเขาเรียกว่าอะไรโปรเจคเตอร์ทีวีนี่มันน้อยมากนะ แต่วันนี้ทุกบ้านมี LED TV จอเบ้อเร่อเลยแล้วก็ชัดแจ๋วความคมชัดระดับ Super HD อ่ะ 4K อ่ะ 4K อ่ะใช่ไหมครับ 8K อ่ะ <laughs> คือสุดยอดโอ้เห็นชัดทุกรายละเอียดนะครับนี่ก็เป็นความบันเทิงความรื่นรมย์ในการชม ภาพการถ่ายทอดสด และก็มีเทคโนโลยี อย่างที่ว่าเนี่ยการแข่งขันฟุตบอลในสนามทุกวันนี้เขาอาศัยเทคโนโลยีเข้ามาช่วยฟุตบอลแต่จริงๆเกมหลาย อย่างเขาก็มีมา นานแล้วอย่างอเมริกาก็เขาใช้ใน เกมอเมริกันฟุตบอลใช่ไหมครับ แต่ฟุตบอลเนี่ยเพิ่งเริ่มมีมาไม่กี่ปีมานี่แหละนะครับ แล้วก็พักหลังก็เพิ่ม ก็เรียกว่า เพิ่มกฎกติกาขึ้นมา มากขึ้นเรื่อยๆ คราวนี้ บางอย่างมันดีนะผมต้องอย่างโดยเฉพาะเมื่อคืนนี้เราได้ประตู <laughs> จากการดู VAR ไป ก็อาศัยผู้ตัดสิน ช่วย ภาพวิดีโอมาช่วยตัดสิน ว่าข้ามเส้นไปแล้วนะครับ ประเด็น มันบางเรื่องเนี่ย มัน ก็เป็นดาบสองคมอ่ะนะพักหลังมันใช้เยอะๆนี่ก็มีปัญหาเหมือนกันมันบางทีมันกลายเป็นทำลายมันความลื่นไหลของเกมบรรยากาศ โดยเฉพาะจังหวะที่ ยิงประตูพักหลังนี่โอ้บ่อยมากเขาเรียกว่าดีใจเกอร์ <laughs> นึกออกไหม เราเห็นเนี่ยนักฟุตบอลทุกวันนี้ยิงเข้าประตูไปแล้วเนี่ยแทนที่จะนะ ดีใจที่สุดขีดยังก่อนมึง <laughs> ดู VAR ก่อนถ้าเมื่อไหร่กรรมการอย่างนี้แล้วก็นั่งรอไปเถอะนะครับนี่แหละปัญหาเพราะ มันไม่สามารถ ปลดปล่อย อารมณ์ได้อย่างที่ ควรจะเป็นอย่างที่เคยเอางี้ดีกว่าที่เคยแล้วแถมผู้ชมในสนามก็นะรอคอยแล้วหลายครั้งเนี่ย ไอ้คำ VAR แบบนี้ตัดสินแบบนี้มีปัญหามากบางทีมันเป็นประเด็นพูดกันไม่จบอ่ะมีได้มีเสียมี ค้านสายตาใช่ไหมครับเนี่ยปัญหาต้องยอมรับว่า VAR บางกรณี มีปัญหามากๆแต่มันก็มีประโยชน์นะผมจะขออนุญาตพูดถึงประโยชน์ของมันสองประเด็นหลักใหญ่ๆเลยที่ควรจะมี VAR อย่างยิ่งนะครับข้อแรก นี่แหละ ลูกข้ามเส้นไหมตัดสินชี้ขาด อันเนี้ย ควรอย่างยิ่งเพราะว่า สายตามนุษย์เนี่ยมันจะมีไลน์แมนใช่ไหมไลน์แมนอยู่ข้างหนึ่งแล้วก็ผู้ตัดสินที่อยู่ในสนามผู้ตัดสินหลักนะครับ อาจจะมีกล้อง บางมุมแต่ว่าแต่ก่อนเขาไม่เอามาใช้ไงพวกหลังนี่เอามาใช้แล้วก็ เล็งไว้ที่เส้นเลยเส้นประตูอะเส้นขาวใต้คานประตู อันเนี้ยมันชัดเจนเลยเพราะเส้นมันมีอยู่ในสนามแล้ว บอลข้ามเส้นไหมเต็มใบไหมเต็มลูกไหมกี่เปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ กี่เปอร์เซ็นต์ถึงมาตกลงกันว่าได้ประตูไม่ได้ประตูอันนี้ง่ายควรจะทำเพราะว่าสายตามนุษย์มันไม่ทัน ว่ากันตามจริงก็คือมันไม่ทันนั่นแหละนะครับ ใครจะไปดูทันจังหวะมัน ปั๊บแป๊บเดียวบางที <laughs> คนไปเขี่ยลูกออกมาจากข้างในล้วงเข้ามาในประตูบางทีมันก็ไวนะว่าตรงสัญชาตญาณของฝ่ายที่ป้องกันประตูนะ อันนี้ควรใช้ VAR อย่างยิ่งนะครับ ครับอีกกรณีหนึ่งก็คือการ ทำฟาวล์แบบรุนแรงนะครับที่ เป็นอันตรายนะครับ เพื่อจะมาตรวจสอบมาดูว่า ผู้ที่ทำฟาวล์มีเจตนาที่จะทำร้าย คู่ต่อสู้ไหมนะครับทำร้ายเพื่อนร่วมอาชีพไหมบางทีมันโอ้โหบางทีกรณีมันขาแข้งขาหัก มันก็เรียกว่าจบ อาชีพไปเลยก็มีนะอันนี้ต้องมาดูว่ามีเจตนาไหมเพื่อจะได้มา พิจารณา ยืนยันคำตัดสิน ให้เป็นธรรมแล้วก็ไม่ต้องมา เป็นข้อสงสัยกันอันนี้จำเป็นอันนี้ผมว่าจำเป็นนะ กรณีอื่นมีอะไรอีกอะ ผมว่าแค่นี้แหละนะหรือในนี้ก็นอกจากนักฟุตบอลด้วยกันทำฟาวล์ด้วยกันบางทีการไล่ลุม ไปกระทืบกรรมการนี่ก็ต้องดูว่าใครคนไหนนอกเกมใช่ไหมครับอันนี้กล้องเยอะทั้งหลายนี่ต้องเก็บภาพเก็บข้อมูลไว้ก็มาดูนะเพื่อจะได้มา ตามไล่เช็คบิลกันอันนี้จำเป็นนะครับ ส่วนกรณีที่เห็นแล้วไม่จำเป็นเลยเนี่ยผมเห็นชัดๆเนี่ยก็เนี่ยไอการทำประตู แม่มัน ฟาวไม่ฟาวออฟไซด์ไม่ออฟไซด์ได้ประตูไม่ได้ประตูไอ้ในประเด็นอย่างเงี้ยเรื่องออฟไซด์นี่ผมว่าโดยเฉพาะเรื่องล้ำหน้าเนี่ยไม่ต้องเลยมันควรจะคือหนึ่งเรามี lineman แล้วใช่ไหมครับมี lineman แล้วทั้งสองฝั่งอ่ะใช่ไหมทั้งสองฝั่ง ตามเส้น แวบหนึ่งของการตัดสินของ lineman เนี่ยคนเนี่ย making decision เลย เห็นแล้ว ใช่ไม่ใช่ ตวัดธงเลยหรือจะหยุดธงเนี่ย ชี้ขาดเลยไม่ต้องไปดูอย่างอื่น เพราะว่าอะไร เพราะว่าหลายครั้งที่เราเห็นว่า ไลน์แมนไม่ยก แต่ พวกยิงเข้าประตูไปแล้วแต่ มี ก้ำกึ่งอ่ะ กรรมการผู้ตัดสินในสนามว่า ขอดู VAR ไปดูเพื่อจะดูว่าขนจมูกไอ้นี่ <laughs> หรือว่า จอนผม ไอ้ฝ่ายคนได้ยิงประตูหรือว่าปลายปุ่มปลายสตั๊ด เนี่ยประมาณเนี้ย ซึ่งดูด้วยตามนุษย์ไม่ออกนะ ว่ามันล้ำหน้าไหมเนี่ยแถมเนี่ยนี่ประเด็นมันมีปัญหาคือ เส้นมันไม่มีเส้นไง การตีเส้นเนี่ย เราก็ มาล้อกันบ้างมาก็เรียกว่ามาบัฟกันนะ <laughs> มาเส้นบางบ้างเส้นหนาบ้างเส้นเอียงบ้างเส้นโค้งบ้าง <laughs> นี่ประเด็นเนี่ย นี่ประเด็นหลังเกมบ่อยมากนะครับและคนที่ มันทำลายเกมอ่ะทำลายความลื่นไหลของเกมแล้วก็ความสนุกของเกมอ่ะจริงๆแค่นั้นอ่ะพอแล้วเพราะว่าถ้าคุณอยู่ในลายเดียวกันเนี่ยนะครับ มันพอละถือว่า ไม่ได้มีเจตนาที่จะล้ำหน้าอย่างชัดเจน คำว่าชัดเจนคือไลน์แมนดูไม่ออกนะฮะไม่ใช่ให้วิดีโอมาดูนะนี่มันทุกวันนี้มันให้วิดีโอมาดูแล้ว ถ้าวิดีโอมัน making ก็เรียกว่าอะไร automatic judgment ให้เราเลยนะ มันไม่มีปัญหาไงแต่ปัญหาคือยังต้องใช้ตาคนไปดู เลยเนี่ยไอ ใน video room อ่ะแล้วก็ส่งภาพมาให้กรรมการ ที่ไปดูจอข้างสนามไอ้นี่ปัญหาแล้วสุดท้ายก็ต้องใช้คน judgment อีกทีหนึ่ง ผมว่าอย่างนี้ไม่สนุกนะไม่ควรอย่างยิ่งมันทำลาย บรรยากาศยกประโยชน์ให้จำเลยเถอะ ถ้าไลน์แมนยกก็คือยกไม่ยกก็คือไม่ยกคุณได้ประตูไม่ได้ประตูก็จบเพราะการวิ่งทำลายเนี่ยมัน ไม่ได้ชี้ขาดในขนาดนั้นมันนิดๆหน่อยๆยกเว้นอย่างชัดเจนอย่างเงี้ยคือชัดเจนก็คือไลน์แมนเห็นถูกไหมครับเท่านั้นเอง นั่นแหละพอแล้ว VAR นะครับ วันนี้มาพูดถึงเรื่อง VAR เพราะว่าเมื่อคืนเราได้ประโยชน์จาก VAR ก็สนับสนุนนะสนับสนุนให้มี VAR เพียงแต่ว่าการนำไปใช้ในบางกรณีเนี่ยควรจะพิจารณาได้ดี มันจะควรจะยกเลิกไหมควรจะเท่านี้ก็พอแล้วอะไรประมาณนี้จริงๆผมว่ากรรมการสมาคมฟุตบอลเขาก็ พิจารณาแล้วล่ะไม่ว่าจะเป็น พรีเมียร์ลีกหรือใช่ไหมครับยูฟ่าหรือฟีฟ่าเนี่ยหรือว่า AFC พวกเราเนี่ยกันเองเนี่ยก็ดูอยู่แล้วล่ะเพียงแต่ว่ามัน ถึงวันหนึ่งอ่ะมันคงต้องยกขึ้นมาเป็นประเด็นให้มันเคลียร์กันนะจะได้ไม่มีปัญหานะครับ แม่วันนี้ ผลฟุตบอลเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยเป็นอย่างนี้เนี่ยแล้วมันมี เวลาไปอีก14-15 วันกว่าเราจะเตะนัดถัดไปนะ <laughs> ลองนึกภาพนะถ้าเราทะลึ่งแพ้หรือออกเสมอกับ อาแอกเมื่อคืนนี้นะโอ้ยมันจะเป็นเดือนที่ เขาเรียกว่าอะไร หม่นหมองอ่ะ <laughs> ใช่ไหมครับ แต่พอมันผลมาอย่างนี้นะ มันก็นะชุ่มชื่นพอได้เยียวยาชุ่มชื่นคืนมาบ้างเนี่ยเอาละ14-15 วันถัดไปนี่เราก็ ยังพอ เงยหน้าได้ <laughs> มองหน้าเพื่อนได้ช่วงหลังนี้ช่วงหลังเดินออกไปไหนก็ต้องทำตัวเจียมเจียมหน่อย <laughs> ทำเขาเรียกว่า อย่าไปโฉงชางนะอย่าแสดงตัวมาก <laughs> เพื่อนกระทืบเอานะมันช่วงนี้เด็กของต้องเป็นเด็กดีอะนะยังจะไปก้าวร้าวเพื่อนมากนะ มัน แต่ว่านะหลังจากนี้เราก็หวังนะหวังว่า มันจะเป็นโอกาสที่ดีอ่ะ ว่าจะเป็นจุด สำคัญนะ เพราะว่า นักเตะที่บาดเจ็บก็น่าจะ หายกลับมาได้สมบูรณ์ได้หลายคนนะครับแล้วก็ ข้อบกพร่องข้อผิดพลาดอะไรที่ เปิดฤดูกาลมาประมาณ1เดือนเศษๆเนี่ย คงเห็นแล้วล่ะนะ JK เขาก็คงเห็นนะทีมงานสตาฟโค้ชคงเห็นแม้แต่นักฟุตบอลด้วยกันเองก็เห็นว่าตัวเองพลาดอะไรตรงไหน <laughs> เพราะว่ามันมีภาพให้เห็นอยู่แล้วฟ้องคุณวิ่งวิ่งน้อยไปก็สถิติเปิดฤดูกาลนี่เด็กหงวิ่งนักฟุตบอลของทีมลิเวอร์พูลเนี่ยชุดเดิมมันแหละไอ้ชุดนี้แหละปีที่แล้วกับชุดนี้แหละมันวิ่งวิ่งน้อยลงกว่าเพื่อนเขาวิ่งน้อยลงกว่าตัวเองเมื่อปีที่แล้วอันนี้ต้องมา ไม่ใช่ปีที่แล้วเมื่อไม่กี่เดือนมานี่เองฤดูกาล ที่แล้วมันเพิ่งจบไปถูกไหมครับเนี่ยมันอย่างนี้มันต้องพิจารณาแล้วมัน ปัญหามันอยู่ตรงไหนนะ ค้นให้เจอนะ <laughs> ยังมีเวลายังมีเวลาฟุตบอลนี่ มันดีตรงนี้ มันมีนัดต่อไปเสมอ นัดถัดไปเรื่อยๆนะมีฤดูกาลถัดไปนะ อดีตมันก็นะก็ไปนะแต่ข้างหน้ามันมีวันข้างหน้า มันทำให้มีความหวัง เราก็ปรับนะปรับมีเวลาปรับอยู่ก็ต้องปรับนะปรับทุกนัดอ่ะเพราะว่า <laughs> มันเพื่อนเขาก็เพื่อนเขามีตีนนะ <laughs> ไม่ใช่โทษพูดคำหยาบ เพื่อนเขาก็มีตีน นะมัน แล้วเขาก็ดูเราเราก็ต้องดู อย่าไปดูตัวเองอย่างเดียวนะดูเขาด้วยนะว่าเขามาแบบไหนเขามา สูตรที่มาแก้เกมเราแก้ได้แล้วเราก็ต้องปรับนะแต่ว่า พูดมากมาหาว่าเก่งกว่าโค้ชอีกอันยังไงเราก็ต้อง save JK ชั่วโมงนี้เชื่อ JK แหละนะ เราเห็น บรรยากาศ ที่ดีของทีมเมื่อคืนนี้กลับมาเราก็ดีใจแหละใช่ไหมเด็กหง <laughs> โอเคคืนนี้ ก็คงไม่ได้ดูว่า ง่วงนอนก็ตื่นมาดูผลเอาละกันเพราะว่าเมื่อคืนนี้ก็ตั้งแต่ตี 2กว่าจะ ไม่ได้นอนเลยมันจะว่ากว่าจะได้นอนไม่ได้นอนเลยยาวเลยแล้ว <laughs> อารมณ์แบบนี้เด็กหงส์หลับไม่ลงถูกไหมครับ นั่นแหละครับวันนี้ มาพูดเรื่อง VAR นิดหน่อยแล้วก็เรื่อง ให้กำลังใจส่งกำลังใจ ให้กับทีมรักของเราลิเวอร์พูลนะครับ You will never walk alone นะครับ วันนี้ยินดีที่ได้มาพบกันนะครับ มีโอกาสมาพบกันใหม่ จริงๆอาจจะเป็นพรุ่งนี้แหละก็พรุ่งนี้แหละเดี๋ยวมาดูผลคืนนี้เป็นยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้มาคุยกันนะครับผม มีสุขทุกคนครับผมวันนี้สวัสดีครับ